เอาจริงๆอะไม่ได้กังวลเลย เพราะว่าแบบติดตามแบบในช่องทางของที่คลินิกมาตลอดอะค่ะ ด้วยชื่อเสียงแล้วก็เหมือนกับการรีวิวอะค่ะ แล้วก็การที่แบบเราได้เห็นอย่างเงี้ยทุกวันอะมันก็ทำให้เรามั่นใจ พอมาที่คลินิกอะสถานที่ก็คือแบบดีอะค่ะ ดีมาก สะอาดมากด้วยค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการบริการของพนักงานด้วยค่ะ แล้วก็ตัวสำคัญเลยก็คือตัวคุณหมอ พอมาเจอคุณหมอแบบ ทำไปด้วยคุยไปด้วยทุกคนแบบทำแบบชิลๆแบบว่ามันก็ลดความตื่นเต้นนะคะลดลดได้เยอะเลยรู้สึกดีมากค่ะ ตั้งแต่วันแรกอะมันไม่ได้มีอุปสรรคอะไรสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยค่ะเดินเหินได้ปกติอะค่ะ คือเอาจริงๆอะให้ให้เต็มทุกจุดเลยของการบริการของที่นี่อะค่ะที่เนี่ยก็จะมีติดตามแล้วคือก็คือจะถามกันคุยกันตลอดอะค่ะ ฝากว่าถ้าเราคิดว่าเหมือนเราเราลดไม่ได้แน่ๆแล้วอะคิดว่าการที่มาดูดเนี่ยค่ะมันจะเป็นการที่คือเราลดได้เร็วอยากให้เพื่อนๆลองลองมาใช้บริการที่นี่ดูค่ะ